ลัคนาราศีมังกรเมษายนนี้ เงินดีนารีอุปถัมภ์ได้โชคลาภก้อนโตและ JACKPOT แตก สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวาครับ EP นี้ครับเป็นคิวของคุณมะนำวันเดือนปีพศเกิดวันเกิดและจังหวัดเกิดครับไปผูกดวงมาก่อนนะครับลัคนาสถิตมังกรจะแม่นยำมากครับ แล้วก็ต้องบอกนะครับว่า ดาวราหูย้ายนะครับของชาวลัคนาราศีมังกรได้ทำคลิปแบบละเอียดไปแล้วนะครับเน้นเรื่องการเงินด้วย ใครยังไม่ได้ฟังไปฟังคลิปหน้าปกแบบนี้ได้เลยนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามจนมียอดทะลุ 100,000 วิวแล้วนะครับ 100,000 Subscriber ครับก็ขอบคุณทุกท่านครับและจะทำคลิปให้ดีที่สุดครับเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนชีวิตของทุกท่านได้เลยนะครับ ทีนี้ครับเรามาดูกันเลยนะครับว่าเดือนเมษายนนี้ครับโอ้โหดวงดาว ย้ายเยอะแยะมากครับแต่เชื่อเถอะครับว่าที่ย้ายมาเนี่ยส่งผลดีกับชาวลัคนามังกรอย่างแน่นอนครับ เพราะอะไรครับเพราะตัวเราเนี่ยครับดาวเสาร์ครับ โอ้โหช่วงเดือนที่ผ่านมาครับเจอดาวศุกร์คู่ศัตรูดาวอังคารคู่ศัตรูทั้งนั้นครับเหน็ดเหนื่อยกันใช่ไหมครับ แต่ข่าวดีคือพอเข้าเมษาไปแล้วครับ โดยเฉพาะนะครับดาวศุกร์ย้ายวันที่1ย้ายออกไปดาวอังคารย้ายออกไป ในวันที่7ครับโอ้โหเหลือดาวเสาร์ดวงเดียว stand alone ครับแปลว่าเราจะหายใจหายคอทำอะไรได้มีความสุขความสำเร็จมากยิ่งขึ้นครับอุปสรรคน้อยลงครับ แล้วที่สำคัญนะครับดาวอังคารกับดาวศุกร์ที่ย้ายไปกองอยู่ในเรือนการเงินครับ โอ้โหศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาครับแปลว่าถ้าเรา ปากหวานพูดจาเจรจาดีๆอารมณ์ดีขยันสู้ลุยตามดาวอังคารนะครับเงินทองเข้ารัวๆร่ำรวยอย่างแน่นอนครับ โอ้โหเรียกว่าเป็นจังหวะที่ดวงเปิดฟ้าเปิดอย่างแท้จริง บวกกับดาวพฤหัสบดีครับ ย้ายวันที่8เมษายนครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในภพสหัชชะครับตัวเราจะโดดเด่นมากขึ้นภาพพจน์ดีขึ้นชื่อเสียงดีขึ้นมีเมตตามหานิยมเป็นที่รู้จักมากขึ้นครับ โอ้โหโดดเด่นมากๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะทำคลิปเจาะลึกละเอียดเลยครับว่าดาวพฤหัสย้ายเนี่ยชาวมังกรเนี่ยจะดียังไงแล้วก็ดูดาวพฤหัสในพื้นดวงเดิมด้วยจรมาดีจะดีเรื่องอะไรบ้างนะครับติดตามกันได้นะเพราะฉะนั้นให้รู้ไปเลยว่าตอนนี้ครับจะดีจะโดดเด่นจะมีชื่อเสียงจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์จะเป็นนักเดินทางจะเป็นที่รู้จักโอ้โหเป็นดาวรุ่งเกิดใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ นะอันนี้ภาพรวมถือว่าโดดเด่นครับในตัวเรานะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วนะครับตรงนี้เขาเรียกอะไรอุบัติเหตุก็ไม่มีแล้วครับดาวย้ายไปแล้วนะ ทีนี้มาดูการเงินกันบ้างครับโอ้โหเรียกว่าสุดๆครับดาวการเงินคือดาวราหูได้เทวีโชคฉลงเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาราชินีไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง โอ้โห เงินดีนารีอุปถัมภ์ไงสตรี แม่ผู้หญิงแฟนเป็นผู้หญิงลูกค้าเป็นผู้หญิงติดต่อกับผู้หญิงเข้าไว้นะครับจะนำมาซึ่งการเงินอย่างแน่นอนถึงแม้จะมีดาวพุธมาวันที่4เนี่ย เป็นคู่ศัตรูกับดาวราหูแปลว่าอะไรมันต้องมีซิกแซกกันบ้างมันต้องมีแผน1แผน2กันบ้างในช่วงแรกๆอะไรแบบนี้นะครับหรือจะมีอุปสรรคก่อนแต่ได้ไหมได้มีคนช่วยไหมมีนี่บอกเลยนะครับแล้วก็มีดาวอังคารกับดาวศุกร์ไปลอยในเรือนการเงินเนี่ยเห็นไหมยังไงก็ต้องมีเงินมีทองเข้ามาจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านนะครับรู้ไว้เลยว่าการเงินดีแน่นอนยิ่งขยันยิ่งลุยยิ่งประสบความสำเร็จนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่อง โชคลาภกันบ้างครับโชคลาภคือดาวอังคารครับวันที่7เดือน7วันที่7เดือน4ครับ ลอยอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยจังหวะเนี้ยถูกหวยอย่างแน่นอนครับแล้วดูนะอังคารไปอยู่กับดาวศุกร์ เป็นคู่มิตรก็เสริมก็ทำให้ได้มากขึ้นได้รวยขึ้น นี่แหละครับศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาแปลว่าโชคลาภมีเกณฑ์จะถูกแต่ต้องอารมณ์ดี นะเลขบ้านเลขรถจะออกโอ้ยังชัดเจนและบางคนจะโชคดีถึงขั้น JACKPOT แตกครับเพราะอะไรก็มีคู่มิตรอยู่ในเรือนการเงินดาวการเงินก็ ไปอยู่ได้เทวีโชคไปอยู่กับดาวอังคารดาวอังคารก็มาลอยในเรือนการเงินเห็นไหม มันชัดเจนครับลาภะกระดุมพระกระดุมพระพันธุพันธุกลับมากระดุมพระมันวนอยู่แค่นี้เงินเงินทองทองไม่ไปไหนเลยมีโชคมีลาภมีเงิน สำเร็จร่ำรวยโชคลาภอันหนึ่งได้มาจากลูกก็ได้เพราะดาวศุกร์มาจากภพปุตตะ บุตรบริวารพารวยเห็นไหมเพราะฉะนั้น ทำยังไงก็ได้เงินดาวการ งานอีกอ่ะนี่ต่อเนื่องกันเลยก็ดาวศุกร์ก็ไปลอยในเรือนการเงินตั้งแต่วันที่1แล้วอ่ะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเสี่ยงโชคก็ได้เงินอีกเพราะนั้นงานก็ดีเงินก็ดีโชคลาภก็ดีสุขภาพก็แข็งแรงโอ้โหอันนี้คือสุดๆแล้วนะบอกได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น มาฟังกันเยอะๆแล้วลงมือทำเลยนะครับจะขึ้นมากๆเลย นะและดาวเกตย้ายวันที่18เมษายนอีกมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปทำบุญไปมูเตลูมูแล้วขึ้นเทพพารวยอันนี้ก็ได้อีกนะครับ เห็นไหมจังหวะดาวดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนเรื่องความรักแน่นอนความรักดาวประจำตัวก็คือดาวจันทร์นะครับเจ้าเรือนปัตตานิ ก็ยังไม่ได้มีดาวอะไรได้ร้ายมาทำมุมเห็นไหมบวกกับมีดาวอังคารกับดาวศุกร์ก็เป็นคู่มิตรกันเนี่ยมันลอยในเรือนการเงินนำหน้าลัคนาเราบอกเลยว่าความรักจะมีกุ๊กกิ๊กฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งกันได้มากขึ้นคนโสดมีเกณฑ์เจอ นะครับและดูแล้วเขาก็จะมีเกณฑ์สนับสนุน support เราด้วย ถ้าเป็นคนมีคู่แล้วก็จะมีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยวนะครับ ไปมีความรักความสุขด้วยกันครับถือว่าอยู่ในมุมที่ดีนะครับ ส่วนเรื่องครอบครัวครับอันนี้ก็ต้องบอกนะครับมีดาวอาทิตย์ มาจากเรือนมรณะ ราหูเจอดาวพุธราหูเจออาทิตย์ราหูเจอมฤตยูโอ้โหเรียกว่ามีทั้งคู่มิตรและคู่ศัตรูครับแต่ดูแล้วคู่ศัตรูเยอะกว่าครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครอบครัวเรานะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังคำพูดกระทบกระทั่ง นะ หรือไม่ได้อยู่กันเดินทางกันท่องเที่ยวกันหรือสอง มีอุปกรณ์ภายในบ้านชำรุดทรุดโทรมเช่นอาทิตย์เนี่ยอะไรครับหลอดไฟเห็นไหม ไฟอาจจะดับไม่ติดเนี่ยต้องเปลี่ยนหลอดไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้เหมือนกัน ระบบน้ำ ระบบไฟอะไรแบบนี้นะดูให้ดีหรือสุขภาพคนในบ้านข้าวของเครื่องใช้เก็บให้ดีโดยเฉพาะของมีคมนะครับ นะอันนี้ก็ฝากเตือนกันนิดนึงนะแต่ในมุมที่ดีก็คือ จะได้บ้านได้รถได้ที่ดินอะไรแบบนี้ด้วยนะครับมันมีเกณฑ์จะมาอยู่นะครับยิ่งมีมอเตอร์โชว์ด้วยช่วงนี้ก็จัดได้เลย นะครับผมหรืออาจจะมีปัญหาอุปสรรคก่อนที่จะได้นะเพราะมันเป็นดาวคู่มิตรกัน เป็นดาวคู่ศัตรูกันครับเพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะมีปัญหาก่อนนะอย่าได้แปลกใจนะครับตรงนี้ แล้วก็เรื่องสุดท้ายครับเรื่องลูกเรื่องบริวารครับ ดาวศุกร์ครับร้อยแต่วันที่1อยู่ถึงสิ้นเดือนครับลูกดีลูกสอบติดลูกมีข่าวดีให้เรานะครับลูกแข็งแรงก็ว่าไป2บริวารโอ้โหขยันมากเป็นพิเศษช่วงนี้กระจายงานให้ทำได้เลยนะครับให้ทำงานเยอะๆเลยบริวารพารวยครับนะโอ้โหดวงขึ้นขนาดนี้ดีใจด้วยนะครับ เลขนำโชคก็เป็นอะไรไม่ได้ครับ89536ครับฝากไว้ครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยกันนะครับ และใครที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องตรงนี้นะครับผู้ติดตามเกิน 100,000 คนแล้วครับและกดกระดิ่งทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วก็จะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้กันรอดก่อนไงครับ แล้วใครกดติดตามกดกระดิ่งทันทีครับอาจารย์เกตเทวาขออวยพรให้ผลบุญที่ทำมานะครับให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมีโชคลาภก้อนใหญ่ JACKPOT แตกจริงๆด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลครับมีไว้ดีอย่างไรครับมีภาพ คาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดที่เป็นมงคลหนุนดวงร่ำรวยครับมีสีมงคลเป็นพื้นหลังครับให้สีอะไรไปนะครับนำไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดทุกอย่างเลยนะครับจะสำเร็จรวดเร็วขึ้นครับ แล้วก็ ดูลัคนาเกิดที่แท้จริงครับจะได้ไปฟังคลิปอาจารย์เกตเทวาได้แม่นยำมากขึ้นนะรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงและบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลและไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนครับเขียนชื่อนามสกุลจริงรูปดวงวันเกิดเราตามนี้เลยนะครับและนำไปขอพรอธิษฐานจะทำให้ผลบุญนั้นสำเร็จสักเซสได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปเป็นวิทยาฐานพระรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเหมือนมีเทพเทวาคุ้มครองตลอดเวลาและมีลูกค้านะครับทำตามนี้เลยนะครับและนำไปเสี่ยงโชคครับ ถูกรางวัลได้เงินได้ทองก้อนโตอีกครับ ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับ add ไลน์มาเลยนะครับ @เกตเทวา65ทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็บอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดและโอนเงินมาเลยครับ199 บาทครับใครทำครบก่อนอาจารย์เกตเทวาจะส่งให้ทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ แน่นอนครับใครอยากดูดวงอาจารย์เกตเทวาเป็นการบุคคลยินดีครับเพราะดูดวงมันไม่ต้องดูดาวพื้นดวงเกิด10ดวงบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้หมดเลยทุกอย่างทุกเรื่องนะครับแล้วก็ช่วงเวลาไหนดีจะแก้ปัญหายังไงด้วยนะครับตรงนี้ แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์นี่ครับ @เกรทเทวา65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง add ไลน์ @greattewa65 นะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็ add ไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับ และพบกันครับ อาจารย์เกรทเทวา